คำนี้เป็นคำที่สำคัญมาก จดนะ คนเดิม นิสัยเดิม คำพูดเดิม รายได้จะเท่าเดิม ฝากอีกครั้งหนึ่ง คนเดิม นิสัยเดิม การกระทำเดิม วิธีคิดเดิมๆ จะรายได้เท่าเดิม เข้าใจไหม สมมติว่าตอนนี้คุณรายได้เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่อย่าเอาความสามารถณปัจจุบันเนี่ย ไปตัดสินอนาคต อย่าเอาความสามารถปัจจุบันไปตัดสินอนาคต ถ้าท่านบอกว่า โอ๊ยทำไม่ได้หรอกมันยาก ถูกต้อง ท่านทำไม่ได้หรอก ถ้าความสามารถณปัจจุบัน เข้าใจหรือเปล่า ท่านต้องฉลาดขึ้น นะ ที่ท่านบอกว่าท่านทำไม่ได้ถูกแล้ว ถ้าท่านบอกว่าทำไม่เก่งก็ถูกแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องถูกตั้งแต่ mindset ก่อนว่าโอเค ถ้าท่านอยากจะมีรายได้ 1,000 บาทหลังจากนี้ ท่านจะต้องรู้มากกว่านี้ แล้วการที่ท่านจะต้องรู้มากกว่านี้ ท่านจะต้องเข้าไปเรียน เพื่อให้ท่านรู้มากกว่าเดิม ถูกปะ แต่ถ้าท่านเนี่ยจะพยายามสร้าง 1,000 บาทด้วยความรู้ที่มีนะตอนนี้ มันเป็นเรื่องเพ้อฝัน